ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระเจ้าผู้ทรงพระพุทธเจ้าพระองค์ ขอคารวะครูบาอาจารย์ผู้ศิษย์ประสาทความรู้นะ ขอเจริญสุขพี่น้องสาธุชนผู้ใคร่ในธรรม ช่วงเรียนธรรมะออนไลน์ในภาคภาษาไทย อันนี้ก็ได้บทที่ห้าตอนที่ห้ากันแล้วกันนะโยมเนาะ ตอนที่ห้านี่ก็จะว่าด้วยเรื่องอะไรบ้างยังไงจะนำท่าน มาสู่ทั้งภาคภาษา ไทยและภาคภาษาอังกฤษ So good morning our friend in Dhamma. Today they learn Dhamma at home or learn Dhamma online. Um, uh, appreciate and would like to tell you about the Dhamma. Uh, for today we start from learn the section uh, section five. The section five บทที่ห้า The section five in Thai first. Uh, บทที่ห้าปัญจ ปัญจกะนะห้านะโยม ทุ ทุกะหมวดสองติกะหมวดสามตติหมวดสามจตุจตุอตุกะหมวดสี่แล้วก็ปัญจกะหมวดห้า ธรรมที่บทห้าวันนี้จะว่าด้วยเรื่องอนันตริยกรรมห้า นะอนันตริยกรรมห้ายังไง กรรมที่หนัก กรรม ที่ไม่สามารถที่จะลบล้างได้อนันตริยกรรมห้าคืออะไรบ้างหนึ่ง มาตุฆาต ฆ่ามารดา สองปิตุฆาต ฆ่าบิดา สามอรหันตฆาต ฆ่าพระหัน สี่ โลหิตตุพบาททำร้ายพระพุทธเจ้าจนยัง ถึงพระโลหิตให้ห่อขึ้นไป ห้าสังฆเพศ สังฆเพศนี่ คือยังส่งให้แตกจากกัน กรรมห้าอย่างนี้เป็นบาปหนัก ที่เป็นหนักที่สุดคือห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน ตั้งอยู่ในฐานปาราชิกผู้นับถือพุทธศาสนาห้ามไม่ทำเป็นอันขาดอนันตริยกรรมนะแปลว่ากรรมที่ให้ผลในภพที่ติดต่อกันทันทีอธิบายว่าผู้ทำอนันตริยกรรมทั้งห้าข้อนี้ข้อใดข้อหนึ่ง หลังจากแต่ละต้องดิ้นรนในนรกอเวจีทันทีไม่มีกุศลกรรมใดจะมาช่วยได้เช่นพระเทวทัตเป็นต้น กรรมทั้งห้านี้ท่านกล่าวว่าตั้งอยู่ในฐานปาราชิกหมายความว่าผู้ทำกรรมนี้เป็นผู้ พ่ายแพ้ต่อความดีเป็นผู้อาภัพอับโชค คือหมดโอกาสที่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ สวรรค์ และนิพพานเพราะต้องตกอเวจีนรกสถานสถานเดียว นี่คือเรื่องนิยกรรมห้านะ ต่อมา ข้อธรรมที่ต้องพิจารณาเนืองๆเขาเรียกว่าอภินหปัจเจเวก อภินหปัจเจเวก ห้าเนี่ย อภินหะดัสมีเนืองๆปัจเจเวคขณะคือเรื่องที่ต้องพิจารณาเนืองๆห้าข้อ ข้อที่หนึ่ง พิจารณาว่าเราควรพิจารณาทุกวันทุกวันว่า เรามีความแก่เป็นธรรมดา ไม่ล่วงไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ อันที่สอง ควรพิจารณาเนืองๆว่า เรามีความเจ็บเป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความเจ็บไปได้ สาม ควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีความตาย เป็นธรรมดา ไม่ล่วงพ้นความตายไปได้คือไม่สามารถหลีกพ้นความตายไปได้ สี่ เราควรพิจารณาเนืองๆว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น ห้าควรพิจารณาเนืองๆว่าเรามีกรรมเป็นของของตัวเอง เราทำดีจากได้ดีทำชั่วจากได้ชั่วนะความว่าอภินหะแปลว่าเนืองๆเสมอๆหรือประจำปัจเจเวคขณะแปลว่าการพิจารณาคือเก็บมาคิดเพื่อให้เข้าใจความจริง อภินหปัจเจวะจึงมีความหมายว่าการพิจารณาหรือการคิดเนืองๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจจริง พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าสตรีก็ตามบุรุษก็ตามพระก็ตามบริก็ตามควรพิจารณาเนืองๆถึงความแก่ความเจ็บความตายการพลัดพราก จากบุคคลและของรักผู้ที่ทำความชั่วแล้วได้รับผล ผู้ที่ทำความดีความชั่วได้รับผลดีผลชั่ว เห็นคนแก่ชราภาพก็ให้พิจารณาว่าเราจะต้องแก่อย่างนี้จะช่วยบรรเทาความมัวเมาโดยวัย เห็นคนเจ็บคนทรมานก็ให้นึกว่า ต้องเราก็จะต้องตายเราก็จะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย นะทรมาน จะได้บรรเทาความมัวมันว่าไม่มีโรคเห็นคนตายก็ให้นึกว่าเราจะต้องตายอย่าง มากไม่เกินร้อยปีจะต้องเพื่อบรรเทาความมัวเมาในชีวิต คิดว่าตัวเองจะอยู่ค้ำฟ้า นะ เมื่อเรานึกอย่างนี้แล้วเราพิจารณาเห็น คนประสบความวิบัติจากของรักจากทรัพย์สินเงินทองคน เราให้นึกว่า จากกันนั้นมีแน่ไม่ว่าเขาหรือเราก็ต้องจากกันช่วยบรรเทาความยึดติดผูกพันในทรัพย์สินหรือของรักพบเพื่อรามาเพื่อจาก ได้มีได้มามากก็เพื่อหมดไปนี่มองอย่างนี้ เห็นผู้ที่ทำความดีความชั่วแล้วได้รับผลดีผลร้ายนึกว่าทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเองก็จะได้บรรเทาความทุจริตต่างๆได้ นี่คือหมวดห้าว่าด้วยอภินหจเวกต่อไปบท ธรรมสวนานิสงส์ อานิสงส์แห่งการฟังธรรมห้าอย่างนะอานิสงส์การฟังห้าอย่างหนึ่งนะผู้ฟัง ย่อมได้รับ ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สอง สิ่งใดได้เคยฟังแล้วยังไม่เข้าใจชัด ย่อมเข้าใจสิ่งนั้นชัด สามบรรเทาความสงสัยได้ สี่ ทำความเห็นให้ถูกต้อง ห้าจิตของผู้ฟังย่อมผ่องใส การฟังธรรมเป็นอุบาย วิธีที่จะสำคัญอย่างหนึ่ง ซึ่งสามารถทำให้บุคคลบางประเภทละชั่วประพฤติชอบได้ และเป็นเหตุบุคคลบางประเภทแม้เป็นคนดีมีความฉลาดอยู่แล้วก็บรรลุผลอันสูงสุดของชีวิตได้ เช่นอุปติสสะอุปติสสะปริพาชกเป็นต้น พระพุทธองค์ตรัสสอนว่าบุคคลในโลกนี้มีสามประเภทคือหนึ่ง บางคนได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าพระสาวกก็ไม่ หรือไม่ก็ตามก็ละชั่วประพฤติชอบก็ละชั่วประพฤติชอบไม่ได้เปรียบเหมือนคนไข้บางคนจะได้อาหารที่อยู่และหมอดีก็ไม่หรือไม่มีหรือไม่โรคก็ไม่หายตายจากสถานเดียวสองบุคคลบางคน ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจากพระสาวกหรือไม่ก็ละชั่วประพฤติดีชอบเองเหมือนคนไข้บางคน ได้อาหารที่อยู่และหมอที่ดีหรือไม่โรคก็หายเอง สามบางคนต้องได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า หรือพระสาวกเท่านั้นจึงจะละชั่วประพฤติชอบเหมือนคนไข้บางคนต้องได้อาหารยาและหมอที่ดีจึงหายได้เมื่อไม่ได้ก็ไม่หาย การฟังธรรมการฟังธรรมก็จึงมีประโยชน์โดยตรงแก่บุคคลทั้งสามประเภท แต่ในบุคคลที่หนึ่งควรฟังเพื่ออุปนิสัยในภายภาคหน้าบุคคลประเภทที่สองก็ควรฟังเพื่อความเข้าใจเพื่อทำสูงขึ้น เพื่อจำง่ายย่อมนิสงส์ก็คือว่า ได้ฟังเรื่องใหม่ เข้าใจเรื่องเก่าบรรเทาความสงสัย ทำลายความเห็นผิดดวงจิตผ่องใส ตอบไม่ง่ายนะการฟังธรรมมีอานิสงส์อย่างได้ฟังเรื่องใหม่ เข้าใจเรื่องเก่าบรรเทาความสงสัยทำลายความเห็นผิดดวงจิตผ่องใส อันนี้ก็เป็นสาระที่นำมาเล่า ทีนี้คนเราจะทำอะไรจะพบความสำเร็จได้ต้องอาศัยพลังนะ พลังในภาษาพระเรียกว่าพระ พระคือธรรมเป็นเครื่องเป็นกำลังห้าอย่าง คนเราจะทำอะไรสำเร็จต้องมีศรัทธาเป็นพลังศรัทธา ความเชื่อมั่นความเชื่อสองวิริยะ ความเพียรความขยันหมั่นเพียร effort สี่สติ mindfulness ห้า concentration สมาธิหก ห้า wisdom สี่สมาธิห้าปัญญาเป็นภาษาอังกฤษว่าอันแรกจะต้องมี faith มีความมี belief เชื่อมั่นสอง มีวิริยะความเพียร effort มี and effort and mindfulness and concentration and wisdom the four power เนี่ยพระคือกำลัง จิตอินทรีย์ห้าเขาเรียกว่าเพราะเป็นจิตตนพระแปลว่ากำลังความหมายคือครอบงำย่ำยี ธรรมที่เป็นข้าศึกเกิดขึ้นแล้วได้แล้วเปรียบเหมือนช้างสามารถเหยียบมนุษย์ หรือเอางวงฟาดตามสบายเพราะมีกำลังมาก สองอันธรรมที่เป็นข้าศึกให้หวั่นไหวไม่ ไม่ได้เปรียบดังภูภูเขาอันมนุษย์หรือสัตว์ทั้งหลายมีช้างเป็นต้นทำให้หวั่นไหวไม่ได้เพราะความแข็งแกร่ง นะ สภาพที่เป็นข้าศึก สภาพที่ข้าศึกคือความไม่มีศรัทธา อสันติยะให้หวั่นไหวไม่ได้ชื่อว่าศรัทธาพลัง สภาพที่ข้าศึกความเกียจค้านโกโกสัชชะให้หวั่นไหวไม่ได้ ชื่อว่าวิริยะพละ สภาพข้าศึกคือความขาดสติสติวิปลาสนะให้หวั่นไหวไม่ได้ชื่อว่าสติพละ สภาพที่ข้าศึกคือความฟุ้งซ่านอุทธัจจกะไม่ให้หวั่นไหวไม่ได้ชื่อว่าสมาธิพละ สภาพที่ข้าศึกคือความไม่รู้อวิชชาให้หวั่นไหวไม่ได้ชื่อว่าปัญญาภระ อีกในหนึ่งกุศลธรรมที่ครอบงำอสัตติยะโกสัชชะสติวิปลาสอุทธัจจะและอวิชชาได้ชื่อว่าศรัทธาพระวิริยะสติสมาธิและปัญญาตามลำดับ อันนี้พูดเรื่องพละห้าที่จะทำให้เราได้พบความสำเร็จก็เจริญวิริยะไว้ทั้งห้าก็แล้วกัน ทีนี้เข้ามาศึกษาภายอีกตัวหนึ่งขันธ์ห้า ขันธ์ห้าแปลว่าแปลว่ากายกับใจท่านแบ่งออกเป็นห้ากองเรียกว่าขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ธาตุทั้งสี่เนี่ยคือดินน้ำลมไฟประชุมกันเป็นกายเรียกว่ารูป ความรู้สึกอารมณ์เป็นสุขเป็นทุกข์ ความสบายกายสบายใจหรือเป็นทุกข์ไม่สบายกายไม่สบายใจ หรือเฉยๆเรียกว่าไม่สุขไม่ทุกข์เรียกว่าเวทนา ความจำได้หมายรู้ จำรูป จำเสียง จำกลิ่น จำรส โผฏฐัพพะ รสธรรมารมณ์ที่เกิดกับใจเรียกว่าสัญญา ความเจตสิกธรรม อารมณ์ที่เกิดกับใจ ส่วนดีเรียกว่ากุศล ส่วนชั่วเรียกว่าอกุศล หรือเป็นกลางๆเรียกว่าอัพยากฤตนะ เรียกว่าสังขาร ความรู้อารมณ์ในเวลาที่รูปมากระทบตา เป็นต้นเรียกว่าวิญญาณ ขันธ์ห้าย่นเรียกว่ารูปกับนามกับรูป เวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณรวมเป็นนามนะ รูปก็คือเป็นรูป ส่วนเวทนา สัญญา สังขาร และวิญญาณรวมเป็นนาม คำว่าขันธ์จึงแปลว่ากอง หมายถึงกองธรรมห้ากองที่รวมกันแล้วเป็นชีวิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นเข้าใจมนุษย์ ชีวิตมนุษย์คือก็คือการประชุมรวมกองธรรมทั้งห้ากองนี้ ได้เหตุได้ปัจจัยก็รวมกันเรียกว่าชีวิต สิ้นเหตุสิ้นปัจจัยแตกสลายก็เรียกว่าตายไม่มีใครมาสร้างและบันดาลต่อไป อันนี้ก็เป็นสาระในหมวดเรื่องของหมวดที่ห้านะ ก็อยากจะนำมาเล่า So the good morning. Uh, recently I just talking about the section five in the third level, the Dhamma vi uh, วิธรรมวิภาค of Pancha. So the section five uh, Pancha Panchaka uh, section five uh, Anantari. So first one we I just say Anantariya Kamma, the Murder, the killing the mother, uh, Pitukat, killing the father, Arantakat, killing the Aranta, Lohitupabad, harming the Buddha until the blood flows uh, upward hours. Father Sangha, cross to the Sangha, to slit out from the another. These five karma are the most severe sins, forbidding the heaven, forbidding Nivara, being located in the uh, para, uh, uh, Parajis, Parajibas, Buddhist Arhat section forest bit form be done. Uh, Arahan Anantariya Kamma mean Kamma that mean rose or the immediately concentrable. It is uh, explained that the person who perform any these five Anantariya Kamma after dies, one must be ready to go to the advanced level of the house. No good deal give house such the Devadatta El. The five karma are the said that be located in the best of the Niliya, meaning that the person who performed this karma is different by the goodness. Being unlucky mean losing the opportunity to obtain human treasures, heavenly treasure, and Nivarana treasure. Because of you to go to the hell in the one page. ที่ก็เป็นสารธรรมใน section five ญาติโยมก็คงจะนำมาเล่านะทั้งภาคภาษาไทยภาษาอังกฤษอย่างนี้ก็ขออนุญาตนำมาบทสรุปบทที่ห้านะ section five so we can learn step by step from the section five in the Dhamma of today. So thank you for your attention and hope you are enjoy and see you time to time. You can follow, you can โยมสามารถกดไลค์กดแชร์ธรรมะธรรมทานได้ และติดตามที่สถานีธรรมธรรมะ ยู เค Station หรือว่าไทยไทยมังไทยมัง in the ยู เค Live นะก็ขออนุโมทนาสาธุให้มีความสุขความเจริญในธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านนะขอเจริญพร
หายใจเข้า หายใจออก ดังพื้นน้ำสะท้อนเงา ความถูกต้องและความจริง เปรียบเสมือนความว่างเปล่า อยู่ภายในตัวฉันเอง ฉันสงบฉันสบายฉัน ปล่อยวาง